คดีปริศนาฆาตกรรมต่อเนื่องในลอนดอนที่แม้เวลาจะผ่านไปกว่าร้อยปีก็ยังหาคำตอบไม่ได้แจ็คเดอะริปเปอร์คือใครกันแน่และเราจะวาดเขาออกมาในรูปแบบไหนรับชมทั้งหมดได้ที่ ขอบคุณ fan art ที่ส่งกันเข้ามาด้วยนะคะ สามารถส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox แฟนเพจ Bonker Dog สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Bonker Art รายการที่เราจะมาวาดรูปและเล่าเรื่องราวให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันค่ะ ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เป็นเวลากว่า สาม เดือนที่เกิดคดีฆาตกรรมสยองขวัญต่อเนื่องในเขตไวท์แชปเปิลถิ่นยากจนในย่านอีสต์เอนด์ของกรุงลอนดอน ที่ในยุคนั้นมีสภาพเป็นชุมชนแออัดและมีโสเภณีทำงานเป็นจำนวนมาก ได้กลายเป็นที่เกิดเหตุของคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ด้านอาชญากรรมของประเทศอังกฤษ หญิงโสเภณีอย่างน้อย ห้า ราย ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมด้วยมีดจากคนร้ายที่ได้รับการขนานนามว่าแจ็คเดอะริปเปอร์จากหลักฐานข้อมูลที่คาดการณ์กันว่าแจ็คเดอะริปเปอร์นั้นได้ลงมือฆ่าผู้หญิง ห้า คน โดยเหยื่อเกือบทุกรายถูกฆาตกรสังหารด้วยมีดชำแหละร่างกาย มีสภาพถูกเชือดคอ ผ่าท้อง และควักอวัยวะภายในออกมาจนหมด บางรายถูกเฉือนชิ้นเนื้อ อวัยวะเพศ และกระเพาะปัสสาวะออกไป ได้แก่แมรี่แอนนิโคลวัย สี่สิบสอง ปี ถูกฆาตกรรมเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม แอนนี่แชปแมน วัย สี่สิบเจ็ด ปี ถูกฆาตกรรมเมื่อวันที่ แปด กันยายน เอลิซาเบธ สไตรค์วัย สี่สิบสี่ ปี และแคทเธอรีน แอนเดอร์สัน วัย สี่สิบสาม ปี ถูกฆาตกรรมในคืนเดียวกันวันที่ สามสิบ กันยายน ที่ศพของเอลิซาเบธ สไตรค์มีบาดแผลที่คอ ซึ่งคาดว่าเธอน่าจะเข้าไปขัดจังหวะ ขณะฆาตกรกำลังลงมือสังหารแคทเธอรีน แอนเดอร์สัน ที่เป็นเหยื่อรายที่สองของคืนนั้น ภายในเวลาห่างกันไม่กี่นาที จนมาถึงคนสุดท้าย เมรี่เจน เคลลี่ วัย ยี่สิบห้า ปี ถูกฆาตกรรมเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน เป็นข่าวดังหน้าหนึ่งที่สื่อในยุคนั้นให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เธอถูกฆ่าอยู่ภายในห้องพักของตัวเอง ศพของเธอถูกชำแหละไม่เหลือชิ้นดี อวัยวะถูกเฉือนออกมาวางไว้ทั่วห้อง ทิ้งภาพสยดสยองอันลืมไม่ลงให้กับเจ้าของห้องพักที่เป็นผู้พบศพที่อาจจะตามหลอกหลอนเขาไปชั่วชีวิต เหยื่อเกือบทั้งหมดเป็นโสเภณี ฆาตกรรมส่วนใหญ่เกิดในที่สาธารณะหรือกึ่งสาธารณะตามตรอกซอกซอย เหยื่อทุกรายถูกเฉือนคอ หลังจากนั้นซากศพจะถูกหั่นตรงช่วงท้องและอวัยวะเพศ คาดกันว่าเหยื่อจะถูกรัดคอให้เงียบก่อนจะลงมือฆ่า มีหลายกรณีที่มีการตัดอวัยวะภายในออก ด้วยลักษณะการฆ่าที่โหดเหี้ยมและเป็นรูปแบบเฉพาะนี้ทำให้เชื่อว่าเหยื่อทั้งหมดทั้งห้ารายเป็นฝีมือของฆาตกรคนเดียวกัน จนกระทั่งแจ็คเดอะริปเปอร์หยุดการกระทำอันหฤโหดนี้ ทิ้งปริศนาไว้ตลอดกาลว่าเขาคือใครกันแน่ ถึงแม้จะมีการสืบสวนและมีทฤษฎีที่น่าเชื่อถือมากมาย แต่ก็ไม่สามารถบ่งบอกโฉมหน้าที่แท้จริงของฆาตกรได้เลย หนังสือพิมพ์และสื่อต่างๆ ซึ่งก็มียอดขายเพิ่มสูงมากในช่วงนี้ โทษว่าเป็นเพราะความล้มเหลวของตำรวจที่ไม่สามารถจับกุมคนร้ายได้ ทำให้ฆาตกรได้ใจและเกิดความท้าทาย เหตุการณ์จึงเกิดต่อเนื่องเรื่อยมา บางครั้งตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุหลังจากการฆ่าเพียงไม่กี่นาที แต่กลับไม่ได้ตัวคนร้าย มีการตั้งข้อสันนิษฐานมากมายเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยว่าเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์ เช่น ฆาตกรรายนี้อาจเป็นหมอศัลยแพทย์หรือคนขายเนื้อ โดยประเมินจากอาวุธและวิธีการก่อเหตุ ซึ่งบ่งชี้ว่าคนร้ายเป็นผู้มีความรู้ด้านกายวิภาคของมนุษย์ไปจนถึงทฤษฎีอื่น ๆ ที่ตั้งข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับตัวคนร้าย โดยหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาคือเจ้าชายอัลเบิร์ตวิกเตอร์ดยุคแห่งคลาเรนซ์หลานของพระราชินีวิกตอเรียแห่งสหราชอาณาจักร แต่หลักฐานสนับสนุนข้อกล่าวหานี้ไม่ชัดเจนพอ จนถึงวันนี้ข้อสันนิษฐานล่าสุดจากสารคดีของ บี บี ซี ที่ชื่อว่า Jack the Ripper The Case Reopened ผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญาวิทยา และนิติเวชศาสตร์ ได้ตั้งข้อสันนิษฐานว่า Jack the Ripper ตัวจริงอาจเป็นนายแอรอน คอสมิสกี้ เขาคือชาวโปแลนด์ที่อพยพมาอังกฤษกับครอบครัวเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งเขามีประวัติอาการป่วยทางจิตหวาดระแวง และมีพฤติกรรมรุนแรง ครอบครัวได้ส่งตัวเขาเข้ารักษา หลังจากมีการใช้มีดทำร้ายพี่น้องผู้หญิงของตัวเอง โดยจากการวิเคราะห์หลักฐานต่างๆ พบว่าเขามีพฤติกรรมเข้าข่ายจะเป็นฆาตกรใจโหดรายนี้มากที่สุด เนื่องจากอาศัยอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุในย่านไวท์แชปเปิลตอนนั้น รู้จักพื้นที่เป็นอย่างดี และสามารถแฝงตัวกลมกลืนไปกับผู้คนในพื้นที่นี้ได้ดี อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้คดีของแจ็คเดอะริปเปอร์ยังคงหาคำตอบไม่ได้ ส่วนหนึ่งก็มาจากเหตุผลที่ว่าในสมัยนั้นการพิสูจน์หรือการทดสอบด้านนิติวิทยาศาสตร์ยังไม่พัฒนาเท่าปัจจุบันทำให้ขาดหลักฐานที่หนักแน่นในการมัดตัวฆาตกรได้ แต่ก็เพราะความเป็นปริศนาชวนสงสัยให้ท้าพิสูจน์ของมันทำให้จนปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนมากมายที่พยายามสืบสาวหาตัวฆาตกรตัวจริงให้ได้ แม้ฆาตกรคนนั้นอาจจะไม่มีชีวิตอยู่ให้จับแล้วก็ตามทำให้เกิดคำว่านักริปเปอร์วิทยามาใช้เรียกนักประวัติศาสตร์และนักสืบสมัครเล่นที่ศึกษาคดีอันโด่งดังนี้ เพื่อกล่าวหาหรือพาดพิงถึงบุคคลต่างๆ ว่าคือริปเปอร์ตัวจริง ความโด่งดังของคดีฆาตกรรมแจ็คเดอะริปเปอร์ทำให้มีการนำไปสร้างเป็นนวนิยายหลายเรื่อง รวมถึงมีการนำเรื่องราวของเขาไปสร้าง หรือไปปรากฏตัวในภาพยนตร์ทีวี ซีรีส์ต่างๆ ที่มีเนื้อหาอ้างอิง ทั้งทางตรงและพาดพิงถึงมากมาย เช่น ภาพยนตร์ที่อ้างอิงจากเหตุการณ์จริง เรื่อง From Hell ในปี สองพันหนึ่ง ที่นำแสดงโดยจอห์นนี่เดปปั่นหัวเจ้าหนูยอดนักสืบในโคนัน The Movie ตอนปริศนาบนถนนสายมรณะปะทะกับมนุษย์ค้างคาวแห่ง ดี ซี มาแล้วใน Batman Gotham by Gaslight ตีความใหม่ให้แจ็คเดอะริปเปอร์เป็นผู้หญิงใน Cartoon อนิเมะ Fate Apocrypha ตามทฤษฎีของเซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยผู้สร้างเชอร์ล็อกโฮมส์นั่นเอง และล่าสุดกับการปรากฏตัวในฐานะตัวแทนนักสู้ฝั่งมนุษย์ใน Cartoon ญี่ปุ่น Record of Ragnarok หรือมหาศึกคนชนเทพนั่นเอง และเมื่อภาพรวมทั้งหมดเสร็จสิ้นก็จะได้แจ็คเดอะริปเปอร์ในฉบับของ Bonkers Dog